ละครชีวิตรัก ความรักของดิวตอนที่หก ไง มานั่งเหงาๆอยู่คนเดียว วันนี้ไม่ออกไปกินข้าวกับมาตาเหรอ ดิว มาตาเขามีธุระน่ะ ไปกับแฟนเขาเหรอ มาตาเขาไม่มีแฟนหรอก เขายังโสดอยู่ ขนาดฉันจีบเขา เขาก็ยังไม่รับรักเลย เขาบอกว่าขอเวลาอีกสักหน่อยนะ แต่ฉันก็ทนรอได้ ระวังจะโดนสวมเข่าให้นะ ขนาดไม่ได้เป็นแฟนกันยังขนาดนี้ เป็นแฟนกันแล้วจะขนาดไหน พูดอะไรของเธออะยาหยี เปล่า ถ้ารักถ้าชอบเขาจริงๆ ก็ตามตามดูเขาหน่อยก็แล้วกันนะ จะไปตามดูทำไมอะ ฉันยังไม่ได้เป็นอะไรกับเขา มาตาก็มีสิทธิ์ที่จะไปไหนกับใครก็ได้ จนกว่าฉันจะจีบเขาติด ดีแล้วล่ะ ที่ยังไม่ได้เป็นอะไรกันมากไปกว่านี้อ่ะ พี่ดิว อ่ะ มาตา มาตาคิดถึงอะค่ะ ก็เลยจะมาชวนพี่ดิวไปกินข้าว ก็ไหนมาตาบอกว่ามีธุระไงจ๊ะ ไปแล้วค่ะ ไปธุระมาแล้ว เสร็จแล้ว แต่คิดถึงพี่ดิวอะ ก็เลยต้องย้อนกลับมา ขอบใจมากเลยนะ พี่กำลังเหงาอยู่พอดีเลยอะ ยาหยีรู้สึกเจ็บใจ ก็เธอเห็นอยู่เต็มตาว่ามาตาออกไปกินข้าวกับผู้ชายคนอื่น และยังมีหน้ามาบอกว่าคิดถึงดิว จะชวนดิวไปกินข้าวอีก อ่ะ พี่ยาหยี อยู่ที่นี่ด้วยเหรอคะเนี่ย มาตาไม่ทันมอง จ้ะ ยืนอยู่นานแล้ว ขอตัวนะ พี่ยาหยีดูท่าทางแปลกๆนะคะ ดูเศร้าๆ หรือว่าพี่ยาหยีเขาจะหึงพี่ดิว แล้วก็มาตา เฮ้ย พี่กับยาหยีเป็นแค่เพื่อนกัน ยาหยีจะมาหึงอะไรพี่เล่า เพื่อนกันเขาไม่หึงกันหรอกนะ แต่มาตาเป็นผู้หญิงด้วยกันนะคะ มาตาดูออก พี่ยาหยีอ่ะชอบพี่ดิวแน่นอน มาตาฟันธง ยาหยีเขาจะคิดยังไงกับพี่ก็ช่างเขาเถอะนะ ขอแค่ให้มาตารู้ไว้ว่า พี่ไม่ได้ชอบใคร นอกจากยาหยีคนเดียวเท่านั้น ดีค่ะ มาตาเชื่อพี่ดิวว่าพี่ดิวอ่ะไม่วอกแวกแน่ๆ เราออกไปกินข้าวกันดีกว่านะคะ มาตาหิวหิวหิวมากเลยอะค่ะพี่ดิว ได้สิจ๊ะ ไปกันเลย ว่าแต่ทำไมมาตาสีหน้าไม่ค่อยดีเลยล่ะจ๊ะ จะให้สีหน้าดีได้ยังไงล่ะคะพี่ดิว ก็แม่ของมาตาไม่สบายอ่ะ ยังขาดเงินรักษา มาตาก็ไม่รู้จะทำยังไง เงินเดือนก็ยังไม่ออก ถึงออกก็ยังไม่พอหรอกค่ะ ขาดอยู่เท่าไหร่เหรอ ห้าหมื่นนะคะพี่ดิว เอาที่พี่ไปก่อนก็ได้ มีเมื่อไหร่ค่อยมาคืนไม่รีบ จะดีเหรอคะพี่ดิว เอาไปเถอะนะ พี่พอมี พี่ก็อยู่กับพี่สาวพี่ ยังไม่มีอะไรให้ต้องจำเป็นต้องใช้หรอก ขอบคุณนะคะพี่ดิว ถ้าไม่ได้พี่ดิวอ่ะ มาตาก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไงอะค่ะ เงินห้าหมื่นก็ไม่ใช่น้อยๆเลยสำหรับมาตา มาตากลับมาที่ห้องพร้อมเงินหนึ่งแสนบาททั้งจากเอกและจากดิว มีความสุขกับเงินแสน แต่เป้าหมายของเธอไม่ใช่เอกหรือดิว แต่เป็นกุมภาสามีของเมย์เจ้าของร้านกาแฟชื่อดังนี่ต่างหาก สักวันฉันจะเข้าหาคุณให้ได้เลย คุณกุมภา เมย์พาแม่ของเธอไปทำธุระที่บ้านเดิม เรื่องขายที่ดินมรดก กุมภาเลยต้องอยู่บ้านคนเดียว มาตาก็เลยแอบมาหาเขาที่บ้าน มาตามาหาคุณเมย์นะคะ คุณเมย์อยู่ไหมคะคุณกุมภา อ๋อ เมย์เขาไม่อยู่หรอกมาตา เขาพาแม่ไปทำธุระที่บ้านเกิดอะ แล้วคุณเมย์จะกลับเมื่อไหร่คะ ก็น่าจะอีกสองสามวันนะ เห็นว่าจะไปเยี่ยมญาติกันด้วยอะ อ่ะ อย่างนี้คุณกุมภาก็อยู่คนเดียวสิคะ ก็ใช่อะจ้ะ อยู่คนเดียว เพราะว่าเมย์เขาพาแตงโมไปด้วย ฉันก็เลยต้องอยู่บ้านคนเดียวอะ อุ๊ย แล้วอย่างนี้คุณกุมกินข้าวหรือยังคะ มีใครหาอะไรให้กินหรือเปล่า มาตาไม่เห็นว่าคุณเมย์จะมีสาวใช้หรือว่าแม่บ้านดูแลรับใช้เลยนะคะ ยังจ้ะ ยังไม่ได้กินอะไร ก็กะว่าจะออกไปหาอะไรกินข้างนอกอะ ให้มาตาทำอะไรให้กินไหมคะ มาตาทำกับข้าวเก่งนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องหรอกเกรงใจ แค่งานที่ร้านเธอก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว ยังจะมาทำกับข้าวให้ฉันกินอีก ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องเกรงใจค่ะ มาตาเต็มใจ วันนี้มาตาว่างๆ วันหยุดไม่ได้ไปทำงาน เดี๋ยวมาตาทำให้นะคะ แป๊บเดียว ถ้าไม่ลำบากเธอถ้าอย่างนั้นก็ได้ ไม่ลำบากเลยค่ะคุณกุม มาตาเต็มใจค่ะ มาตาเข้ามาที่บ้านของกุมภา เธอสำรวจความหรูหราของบ้านอย่างพอใจ หญิงสาวทำอาหาร กุมภานั่งทำงานอยู่ เธอรู้สึกมีความสุขกับความหรูหราของกุมภาเหลือเกิน กับข้าวเสร็จแล้วนะคะ คุณกุมภาอยู่ที่โต๊ะกับข้าว มาตาไปก่อนนะคะ ขอบใจมากเลยนะมาตา แล้วนี่ เธอมาหาเมย์ทำไมเหรอ มาตาว่าจะมาขอเบิกเงินนะคะ แม่ของมาตาไม่สบายจะต้องผ่าตัด มาตาก็เลยอยากจะมาขอเบิกเงินล่วงหน้ากับคุณเมย์ค่ะ ถ้างั้นเอาที่ฉันก่อนก็ได้นะ แล้วก็ค่อยให้เมย์เขาหักออกจากเงินเดือน ขาดเหลือเท่าไหร่อ่ะ ห้าหมื่นค่ะคุณกุม ขอบคุณมากนะคะ ถ้าไม่ได้คุณกุมแล้วก็ มาตาก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ขอโทษที่ต้องรบกวน ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ อยู่ด้วยกันมีอะไรก็ช่วยๆกันนะ ไม่ต้องเกรงใจ มาตายิ้มพอใจ รวยๆอย่างกุมภาต่างหาก เป้าหมายที่เธอต้องการ ไม่ใช่แค่น้องบุญธรรมของเมย์เหมือนอย่างดิว หรือเอกพนักงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น ด้วยความอยากรู้ว่าเอกเป็นใคร ยาหยีจึงแอบตามสืบจนรู้ว่าบ้านของเอกอยู่ที่ไหน คุณมาหาผมทำไมอ่ะ เราไม่รู้จักกันไม่ใช่หรอ ค่ะ ฉันมาหาคุณ ฉันอยากรู้เรื่องของมาตา คุณอยากรู้เรื่องแฟนของผมไปทำไมอ่ะ เขาเป็นแฟนคุณแน่เหรอคะ ก็แน่สิ ผมกับมาตาเรารักกันมาตั้งหลายปี ทำไมคุณมีอะไรเหรอ ฉันว่าคุณโดนหลอกแล้วล่ะค่ะคุณเอก คุณหมายความว่ายังไง เขากำลังคบกับเพื่อนฉันอยู่ คุณพูดอะไรอ่ะ ไม่เชื่อก็ตามไปดูสิคะ ไปดูให้เห็นกับตา ว่าลับหลังคุณน่ะ แฟนของคุณทำอะไรไว้บ้าง เอกฟังแล้วอึ้ง แม้จะเชื่อใจคนรัก แต่ก็อยากไปเห็นกับตา ว่ามาตาคบกับคนอื่นอย่างที่ผู้หญิงคนนี้บอกจริงหรือเปล่า ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับความรักของดิวค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ